สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Tomb Raider นะฮะ Tomb เอ่อผมจะบอกว่าภาคนี้เป็น Tomb Raider ภาคแรกเนาะ แล้วก็ ตัวเกมนี้นะครับผมได้มาฟรีจาก Epic Game นะครับเมื่อปีที่แล้ว ผมจะมา ระลึก <laughs> ความหลังว่า เออจู่ๆก็แบบนึกถึงแบบ เฮ้ย ถ้าเราเล่น Tomb Raider ลงช่องจะเป็นยังไงนะ เออ อะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบงั้นงั้นลองลงดูไหม เผื่อว่ามันจะ work เดี๋ยวขอแนวแป๊บนึงนะ ไม่ใช่มึงสิ ไม่ใช่มึงดิ หา audio อ่ะ audio อยู่ไหนอ่ะ แล้วใครเขาเคาะอะไรปงปังปงปังวะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันแปดสิบมาผมจะ new ผมจะ new เก็บโหสามสามเปอร์เซ็นต์นี่เหรอ <coughs> เล่นไปอย่างไกลเลยนะไอเนี้ย โอเค ผมขอเล่นเป็น normal แล้วกัน
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are.
โอ้ย
I'd finally set out to make my mark, to find adventure.
เราทำอะไรไม่ใช่อยู่ที่ไหน
But instead,
เราตามหาการผจญภัย แต่สุดท้าย
adventure found me.
สามเหลี่ยมมังกร เอ่อ เซาท์ ทางใต้ของญี่ปุ่น เฮ้ย น้ำท่วม
In our darkest moments,
แล้วความ แล้วความทรง จำมันมืดมิดของเรา
when life flashes before us, we find something.
เราต้องหาบางอย่าง
Something that keeps us going.
บางอย่างที่ทำให้เราก้าวไป โอ
Something that pushes us.
้ บางอย่างที่ผลักดันพวกเรา โดด อุ้ยเรือขาดเลยนี่ว่ะ รับ ฮึบ สวย รับไปดิ เอ้า หลุดมือ เอื้อ อือหือ อือหือ โอ้ย โอ้ย อยากจะบอกว่าภาคนี้เล่นติดกันไม่ได้นะครับ ผมลองเล่นไปแล้ว motion sickness เป็น motion กิน เออ แบบมันแบบชวนเวียนหัวมาก กราฟิกอย่างเงี้ยทั้งวัน ตายตาย ตัวนี้มีคนเลือดออก ตื่น ตื่น หายใจดิวะ หมอ เลเยสโจนา อยู่นี่เว้ย ไปหามันหน่อยไป ทางนั้นทางไปเอื้อเรียบร้อยเฮียโดนเบ้าหน้าเข้าไป Square Enix Present เกมเก่าเล่าใหม่ เสียงเหมือนบางอย่างโดนลาก เอออันนี้คือคำอธิบายบริบทนะครับผมจะไม่ไม่ไม่แปลแล้วกันนะ โอ้ย Heavy Jump A production of เออ โอ้ยไม่ต้องขัดโอ้ย หวัดดีถุงข้างๆ Crystal Dynamic เฮ้ย ไม่ชินสักที อันนี้คือเล่นรอบสองนะครับ รอบแรกเล่นไปก็ข้าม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 ของเขิงไม่ได้เก็บ รอบสองนี่เดี๋ยวจะพยายามเก็บให้ครบ แล้วกัน อาจจะยาวหน่อย คลิปอาจจะยาวหน่อย สวิง left right help
Jonah!
โจนา
Reyes!
เรเยส ช่วยกูด้วย ไปไป
Got to get down.
ต้องลง ไปไอ้ถุงนู้นมาไป เออเดี๋ยวจะโค้ง หวยตายแบบนี้ไม่ได้ นี่กูต้องมาทางนี้นะ ปึ๊บ
This is gonna hurt.
เฮียโคตรเจ็บ โอ้ เฮ้ยไม่ไม่ไม่หัวโขกป๊อก เล็กไอ้เฮียตาย โอ้ยไม่ตาย โอ้ยเฮีย อันนี้คือเอียมเนี่ยไอ้เฮีย ชี โอ้ยขออภัย ขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับ ผมว่าผมจะไม่นี่แล้วจะไม่หลุดแล้วเชียว มันมันเพลิน ไม่เป็นไร นี่เอาอุ้ยพระเจ้า ไม่ไม่ อะไรวะน่ะ มันเยอะเกินไป
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนอะ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
What happened to you?
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ โอ้โอ้โอ้ ทอช โอเคได้ละ มาเผาที่นี่กันดีกว่าพวก เรา
Was loud.
โหดอีทอีกไน อืม เอาจริงๆเป็นเกมเก่าที่กราฟิกก็ดูดีนะ ถึงแม้มันจะไม่สวยไม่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 สมจริง ถึงแม้มันจะไม่สมจริงแล้วกันแต่ก็คม มันต้องได้ยินฉันแน่ๆเลยเอาทอสดับเองกัน แย่แล้ว แย่แล้ว นี่ขอทอสขอ อ่าจะทอสใหม่ได้เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้วมันได้ยินเสียง ทางนี้ทางไหนไม่ใช่ทางนู้น โจ้โจ้ ไฟ เฮ้ยถังบึ้มเบอร์เออบึ้มจริง จะบอกว่าบางบางช่วงผมก็ลืมๆแล้วนะครับเพราะมันมานานแล้วผมไม่ได้เล่น เย้ยอย่า อย่าทับหัวเฮ้ยใครเนี่ย ไม่ หยุดออกไปออกไปจากกู ออกไปจากฉันนะ
Oh, that was close. Oh, shit, that was close.
เกือบละ โอ้ยแม่เจ้าเกือบไปแล้ว กลับมา
Moving.
กลับมารีบไป Come on กลับมาเถอะนะ ฉันจะพยายามจะช่วย อืมน้ำลึกก็ด้วย ไว ต่อสิไป อ๋อเราเดิน <laughs> นี่เลย ง้อโดดได้ด้วย Find a way out
Oh, not again.
Find a way out อ๋อ not
Tide. Need to find a way out.
ไทย
More fire.
ต้องหา ทางออก
Thank God.
โอ้ไฟขอบคุณมาก ตรง นี้เดี๋ยวผม
What kind of contraption is this?
ตรงนี้ต้องจุดไฟสองข้างนะครับใครที่ตามมาแล้วงงงเหมือนผมนะ หรือว่าใครที่เคยเล่นแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ อ่ะ จะแสบหูมากเลย ตอนนี้พอจุดไฟเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้ก่อน ให้ของมันเต็มๆให้ของมันล้นๆเลย อ่ะแล้วเราก็จะจุดไฟตรงนี้ ฮึบอ่ะ แล้ววิ่งครับตอนนี้วิ่งครับวิ่งรอบเดียว จะได้ไม่ต้องรอกัน โอ้ตรงนี้ตรงนี้ เลยเลยฮึบ เกาะเรียบร้อยยืนพักหนึ่ง ยืนให้มันถ่ายของขึ้นมาข้างบน เหมือนจะไม่พอด้วยรู้สึกว่านะ อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันพอหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองก่อน <coughs> เดี๋ยวผมลองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอไฟก่อน เอ้ยผมรอน้ำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะพัด อ่าไปละ ผลักออกไปเลย อ่ะตรงนี้เราก็จะปล่อย ไฟบางจะไปไหม้กันนะบุ้มอุ้ย
I've got to get out of here.
ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ ต้องรีบออกจากที่นี่ฮะไปไปไป ไปเอ้ยอย่าหัวกู เออ ออกขวาก็ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยล่วงเรียบร้อยสไลด์หนึ่งสองสามสี่โอ้ตีลังกาเฮ้ยแล้วแล้วมัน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 แหลมไม่เอาโอ้ย ไอ้วิ่ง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 ออกซ้ายออกซ้ายโอ้ยโอ้ยโมชั่นโอ้ย โอ้ยเวียนหัวไปไปไปเรือเรืออะไรไม่รู้ไม่สนใจ โดดลอล่าไปเลี้ยวซ้าย ไปลอล่าไปเอ้ยแน่โอ้ย ไปสารเร็ว เออหยอดหน้า โอ้ยไปแล้วเละเละเป็นกล้วยปิ้งเลยอาจารย์แดงอาจารย์แดงด่าที ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจกระชากอะไรนี่กระชากกู ลงไปที่ขอบเหว เฮ้ยเกาะได้เว้ยไอ้นม ไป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  ไปไปลอล่า หลบซ้าย ไปลอล่าไปไป ปีนปีนต่อปีนต่อ อุ้ยหลบขวาทันเว้ย ไปลอล่าลอล่าไป ไปลอล่าเร็ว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  หินหินก้อนไหนทับปะเนี่ย เออเรียบร้อยโดนทับโอ้ยยังไม่โดน เหนื่อยอ่ะ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยวะ เล่นกูยังเหนื่อยขนาดนี้เลย Oh my god บางทีเราก็รำคาญเด็กแว้นหน้าบ้านนะครับเราก็อยากจะ เจาะยางรถเขาให้มันรู้แล้วรู้รอดไป <laughs> Tomb Raider รำคาญทุกครั้งที่มีเสียงแว้นๆนะ โอ้โหเละเทะมาก เครื่องบิน เรือ ซากเรือซากเครื่องบินเต็มเลย ตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมมังกรเนาะ เหมือนจะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอยู่ คุณผู้ชมเชื่อป่ะผมมีวิธีออก ไปกลับบ้านเกิดใหม่ จบไม่ต้องเล่น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบงี้ไม่ได้นะ โอ้ โอเค
The lifeboat!
เรือกู้ชีพนี่
Where are they? They must have gone inland.
อยู่ไหนอะ พวกเขาจะต้องอยู่ในเกาะแน่ๆอะไรเงี้ย ประมาณนะครับ แปลประมาณนี้
Okay, take it slow.
ช้าๆ โอ้ยไม่ล่วง ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่เอา เฮ้ยล่วงกูล่วงด้วย พระเจ้า เฮ้ยดีแล้วกูไม่ล่วง ค่อยๆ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 โดดโดดได้โอเคโอเค โอ้ยเจ็บอ่ะ คือแบบแบบ สะบักสะบอมอะร่างกายคือเละเทะอะ บอกเลยว่าอย่างเละ ไปโดดผ่านน้ำล้างตัวหน่อย เออ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ โอ้ย เจ็บเกิน กราฟิกมันเหมือนเหมือนอยู่ในเพย์เหมือน PlayStation นะ
Huh?
หืม เออฮะเหมือนกูไหม โอเค ไม่อยู่อะไรตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ
I can do this.
I can do that ตรงนี้จะมีจุดมาขาวๆนะครับตามโดดตามโดดเกาะไว้ได้เลยฮึบเฮ้ย ถ้าจะล่วงกด E นะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะล่วงมันจะล่วงจริงๆนะ ทางซ้ายก็ทางขวาทางขวา โอ้ยโอ้ย Come on let's go bro let's go ไว้ go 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 โอเครอด โหลดคือ loading ถือว่ารอด เฮ้ยล่วง อืม ลาล่าเอ้ย จบแมตช์นี้ทำบุญเลยลูก โหสามเหลี่ยม triangle นี่น่ากลัวอยู่นะ คือมันแบบมันมันรวมอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยอะ Was was Camber
Sam's pack.
กระเป๋าแซมอุ้ยเจ็บ กระเป๋าแซมนี่หว่า
Sam!
แซม
He must have come this way.
เขาต้องมาทางนี้แน่ ผมผมจะบอกว่าผมแปลได้บางคำนะคำไหนที่แปลยากผมขออนุญาตไม่แปล ศัพท์อังกฤษผมยังไม่ได้ขนาดนั้น
Sam?
แซม
Roth?
รอธ
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินบ้างไหมเนี่ย
To find them.
ฉันต้องตามหาเขา ว้าว
Okay.
โอเค ล่วงล่วงล่วง อีนี่เอ้า โอ้ยเจ็บอีกแล้วโอ้ย เจ็บแล้วเจ็บอยู่และเจ็บต่อไป เจ็บยาวๆอยู่ใต้นี้สักพักได้ปะ โอ้แล้วคือแบบ โอ้ ขออนุญาตดูแผลนะครับ โอ้เจี๊ย คือด้วยความที่แบบมันที่มันทะลุอ่ะ ยังไงก็เจ็บอ่ะ แบบเกิน โอ้แต่ตัดเข้าคาซีนก็โอเคอยู่ แคม ไฟ
Looks abandoned.
เหมือนว่ามันจะโดนทิ้งนะ โอเคกินนมกินน้ำ ให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะพัก เหมือนหมาผมจะไปก่อเรื่องอีกแล้วนะ
Is anyone listening? Please respond.
มีใครได้ยินไหมถ้าได้ยินแล้วตอบกลับด้วย สัญญาณไม่มี ทำไง โหไม่ขีด ไม่ขีดหนึ่งอัน รอดไหม ไม้จะชื้นไหม ปุ๊บอืมเคติดนึกว่าด้าน ย่อนลงไหม โอ้โห ยังหนาวอ่ะ คือแบบเราเข้าใจเลยอ่ะแบบมันเป็นเกาะด้วยความที่มันเป็นเกาะล้างๆเงี้ย ห่างไกล ไม่น่าจะมีไฟฟ้าด้วยดูทรง เอ๊ะ เครื่องยังตึงคันนี้ บางทีก็รำคาญนะไม่ใช่ว่าไม่รำคาญแบบบ้านมันอยู่ใกล้ถนนนะทำไงได้ ผมก็อยากจะสร้างห้องแบบห้องไว้เล่นเกมแต่มันก็ มันยังไม่มีงบอะตังค์ก็ยังไม่มี
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
นี่คือ astrologist ลาลาคอฟ
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
เธอล่า ตามหา อาณาจักรที่สูญหาย ไป อ่าฟาเบเรียนฮิมิโกะแล้ว ก็
<laughs> Sam, this is serious.
แซม นี่มันเรื่องซีเรียสนะเนี่ย
Oh, sweetie, I know.
โอ้น่าฉันร
I'm just trying to lighten the mood here.
ู้ ฉันก็พยายามจะแบบ ว่า
Everyone's so on edge.
บิวมูดเธอ
What are you so worried about?
อะแบบอารมณ์เธอให้มันสว่างเงี้ย
I'm close to something. I'm sure of it.
ไม่ต้องมืดมนได้ปะ
I just don't know if the others will listen.
อย่าง งอม ฉันแค่ไม่รู้ว่าจะ ยังไงกับใคร
Or even if they should.
ดีอะ
Lara, you know this stuff better than anyone.
ถ้าเขาไม่เลือกล่ะ ลาล่าเธอรู้ว่าต้องทำ
Seriously,
ไงจริงๆ
I'm not just saying this to make you feel better.
นะ แต่
I trust you.
ฉันเชื่อใจเธอ
Roth trusts you.
ลอตก็เชื่อใจเธอ
You got this.
แค่เนี้ยสอง คนจบแล้ว
Now let's take a break, okay?
ไปพักได้แล้ว
Okay,
โอเคไหมโอเคโอเค
okay. And Sam,
แซม
thanks.
ขอบคุณนะ
She's not always this serious, you know?
ฉันไม่ควรจะเครียดตลอดรู้ไหม เอ้ยมึงอะไร วะกับข้าวไม่อร่อยเลยเอ้ยจะทำ
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara?
เต็ม ที่แล้วนะ กับข้าวมันไม่อร่อยอ่ะอัน
It's not just Sam's family funding this.
เนี้ยปลาทิ้งไปได้
I put my savings on the line too.
เลยเนี่ย โทษ
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
นั่นมันเป็นเรื่องดีๆนะทำไมเราถึงไป
No one believes Yamatai.
ทางตะวันออกไม่ใช่ตะวันตกอ่ะ
No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
โอเค อย่ามาไทย หนังสือนี้มันไม่ support เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ
Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this.
เราไม่มี ทางเจอยามาไทยหรอก
There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
คุยเรื่องนี้แล้วอ่ะ จุด นี้ เราตามหาด็อกเตอร์วิทแมนนะ
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
Archaeologic
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history.
Archaeologic นัก อะไร วะ
So why don't you just stick to boats, Mister Grimm?
Ship, Doctor Whitman.
Archaeologic น่าจะ เป็นนัก
It's a ship.
ไอเนี่ย
You don't need a P H D to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
เขาเรียกว่าอะไรอะ ธรณีไม่ใช่ธรณี
That's where we need to go.
พูดไม่ถูก
Lara, my little bird,
นั่นแหละทำไมว่าเราถึงต้อง ไปลาล่า
I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
โอเค เราตามไปทุกที่แต่ว่าที่นี่มันแย่มาก
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World.
นะ พายุอย่างแย่เลยอะเบอร์มิวด้า นี่
Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms.
ยิ่งกว่าโลกดิสนีย์เลย เบอร์มิวด้านี่ดูกระจอกเลย
Myths are usually based on some version of the truth.
แต่เรื่องราว มันดีนะที่นั่น
What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
เป็นความ จริง จะเกิดอะไร ขึ้นล่ะถ้ายามาไทยอยู่ตรง
Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
สามเหลี่ยมนั้น น่ะ ดูนี่สิเนี่ยภาพจากดาวเทียมเนี่ย ด้านในสามเหลี่ยมเนี่ย
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
ดูไม่ดีเลยอะ
Oh, don't tell me you're seriously cons-
Enough! Reyes is right.
พอ พอได้แล้วพอได้แล้ว
We don't have the funds to piss about.
เรเยสพูดถูก
It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan.
ตอนนี้ไม่ว่าตอนนี้หรือจะตอน ไหน
I'm the captain here.
ลาล่า
It's my decision.
มีแผนที่ดีแล้วก็ ใหม่
We're going into the Dragon's Triangle.
ฉันเป็นกัปตันเดี๋ยวฉันนำเองเราจะ ไปที่สามเหลี่ยมมังกรทำไมกูอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
Why am I even here?
ไหนบอกแผนดิอืม ประมาณนั้น คร่าวๆนะครับ เช้าแล้วนี่
I can't just sit here.
ฉันนั่งอยู่นี่ไม่ได้หรอก
I've got to find something to eat.
ฉันต้องไปหาอะไรกิน เฮ้ยกวาง อ้าว จับบิดเขาหักคอคลุกเรียบร้อย
Oh, God.
โอ้ พระเจ้า
What's going on here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย
Wait.
เดี๋ยว
I can use that bow.
ฉันใช้ธนูนั้นได้นี่ โห โดดเบาวิวเลย อะไรอะลูกธนู ทางนี้เหรอ ใช่ใช่ทางนี้ทางนี้ โอ้ยเกาะไม้
I can do this.
ฉันทำได้ ฉันทำได้ เฮ้ยได้เว้ยเอ้ยดึง ดึง โอ้ย ลงไปกับศพแม่ง กูขอ ของกู เสร็จกู มึงไม่ได้ใช้ละ
Let's see if this thing still works.
หึ
Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world,
นี่คือของเขา
but it won't mean a thing if you can't focus.
นี่คือ เจ้าของธนูคนเก่า
The key to using any weapon is focus.
กด Z เพื่อซูม
So hungry. I need to find something to eat.
เดี๋ยวฉันฉันต้องหาอะไรกินแล้ว รู้แล้วแหละว่าต้องหาอะไรกิน แต่คำถามคือไอ้กวางตอนนั้นมันไปไหนแล้วล่ะ เนี่ย เจอโดดดึงเข้าไปเลยนี่ จบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งๆ ย้ำเอ้ย ยังไม่ทัน เฮ้ย ไม่โดน โอ้ย เจ็บ ซอล่า อืม ฝากตัวรับใช้ยาย ขอนะจ๊ะตัวนี้
Sorry.
โทษทีนะ ขอโทษ ขอโทษที เราไม่ทำเราก็ไม่มีอะไรกินป่าวะ ทำอะไรอ่ะ จิ้มคอ อุ้ย อืม ก็ไม่ได้จิ้มละ มึงกรีดละ โอ้โห ลอล่าก็ไม่ได้อยากจะทำอ่ะ เป็นนักโบราณคดีแท้ๆอ้อนึกขึ้นได้แล้ว <laughs> นึกขึ้นได้แล้ว Archaeologic คือ น่าจะเป็น
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
นัก อะไรวะ โบราณคดี
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
หากหลงให้มองขึ้นไปบนฟ้าเราจะเห็นดวงดาว ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่เม็ดฝนเต็มจอ เรียบร้อย ฝากตัวรับใช้ยายอีกหนึ่งศพกูขอ อ้าว อ๋อ ซ้ำศพสอง เฮ้ย อย่าหนีไปไหนนะ เกินมาแล้วไอ้หนุ่ม ไหนวะ ขอได้ไหมอีกตัวนึงอะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ ไม่สนใจมันเลย เรากลับกันดีกว่า Return to camp with the meat โอเค เฮ้ยเฮ้ยดอกลูกดอกลูกดอก เอาลูกธนู อะไรอ่ะ ขึ้นไปไงอ่ะ ต้องมีทางขึ้นสิ ไม่ได้อ่ะ โอเค skill จะได้เอ่อ เปิดกล่อง โฟน Arrow Retrieval ไม่ได้ใช้หรอกบอกเลย บอกเลยลูกดอกไม่ค่อยได้ใช้หรอก โอเค แล้ว
This is Conrad Roth, captain of the Endurance.
นี่คือคอรารอสเป็นกัปตัน
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
เรือเรา อะไรวะ
Roth!
Lara!
You're alive!
ลาล่า เอายังมีชีวิตอยู่เหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Easy, easy. Are you okay?
โอเคไหม เนี่ย
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
I remember the beach. Then it went black and I woke up in a cave.
ฉันจำได้ว่าฉัน อยู่ที่หาด แล้วจู่ๆฉันก็มา
There was this crazy man, Roth, and a dead body.
ตื่นที่ถ้ำมีคนโรคจิตอะ
Oh, God.
แล้วก็มีคนตายด้วย
Where are you now, Lara? Are you safe?
ตอนนี้อยู่ไหนเราล่ะ
It was so horrible.
ปลอดภัยไหมเนี่ย
It's all my fault.
ฉันเป็นกังวลมากเลยอะ
This is all my
Lara, listen to me.
มันเป็นความผิด ฉันเออ
I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her.
ลอล่าฉันส่งสัญญาณ เอส โอเอส ไปแล้ว
Hopefully someone caught it.
หวัง ว่าใครสักคนน่าจะเห็นมันอะ
I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
เราจะไป regroup ที่ location ฉันโอเคไหม
Please come and get me.
I have to stay here.
ได้โปรด กลับมารับฉันที
You can do this, Lara.
ฉันต้องอยู่ที่นี่ลอล่าฉันรู้ว่าเธอทำได้นะจำ
Remember when we climbed Snowdin?
ได้ไหมที่เราไปปีนเขาที่สโนเดนน่ะ
You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
นั่นแหละ แค่ไปโอเค
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this.
เธอพร้อมแล้ว ลาล่า
And keep your radio on.
Okay.
เปิดเรดิโอไว้ล่ะ โอเค ไปไหนต่อล่ะ โอ้ ไปตรงนู้นเนี่ย
Music.
เพลง
Hello? Hello? Is someone there?
ไม่ใครอยู่ไหม ไม่อยู่
This could be a way through.
น่าจะไปได้นะ เฮ้ย
Damn it.
เวนละ ดับ ไป ก่อนกูจะปีนกูตัดคลิปตรงนี้ก่อนได้ปะไม่ได้ ออกไม่ได้วะ
Need something to pry this open.
โอเค งั้นตัดไว้ตรงนี้แล้วกัน ไปเจอกันนะจ๊ะ จุบุ เฮียกู ไปเจอคลิปหน้าแล้วกันไป